เอาคิดว่าไง คิดว่าพร้อมแล้วยัง
พอ
โอ้โห แรงมันแบบแรงเดียวกันแบบบังเอิญเลยเว้ย เฮ้ย พร้อมสุดๆ นั้นจะไปตายด้วยกัน ไม่ต้องไปถล่มเพื่อน เฮ้ย มันไม่เลือกให้ก่อนว่ะ เฮ้ย
อุ้ย
เฮ้ย
อ้าวมีคนเล่น carry ซะด้วย
อืม แครี่สองตัวเลย ไปเลนกลางก็ได้
อ่า ผมพี่พี่ไปกลางอะถูกแล้วแต่ผมไป sup เอง
มันตัวถนัดเลยนะเนี่ย พร้อมจ้า ยินดีต้อนรับ อะไรเนี่ย มันเขียนว่าอะไรอะ ยอน ยอนอะไร ยังไม่ทันได้อ่าน
อ๋อมันเหมือน up skill ให้อะพี่ เหมือนแบบบอกว่าใคร up skill ไหนอะ
ไม่ใช่ ไอ เอ้ย เอ้ย เอาเลยว่ะ มึงเคยโดนพิษหมูเปล่า
เฮ้ยตรงกลางเยอะจัง นี่ไงอะ
โอ้ อย่าบวกกันขนาดนี้สิ ใจคอไม่ดีเลย บอกเลยเจอตัวถนัดมีร้อง นี่
อุ้ย
ใครเล่นทูทิวเลนไอทูไอเนี่ยคิวเลนเนี่ย
น่าจะคนอื่นอะอุ้ยอุ้ยรอเดียวมา อยู่ป่าพี่อยู่ป่าเราน่ะดีเออ
กันวิ่งอ่ะ เฮ้ย โยนผิดนิดเดียว
เอาให้กิน
โอ้ เรียบร้อย
ไม่ต้องตามแม่เลยน้องไปหาหวานเนาะ
โห ตามพี่ด้วงขึ้นสูงจัด สองตัวขึ้นไปหนับหนุนแล้ว ไม่ถอยลงมาหาว่า
คิวลินคิวลิน อุ้ยมันไปโน่นแล้วอะ
มันล้างบัฟ
เรียบร้อย
มันล้างบัฟอ่ะ ทำเพื่อนกู ไม่รู้จักเสียแล้วว่าแกงก้าทั่วแมป หรือจะเอา โอ้ มันได้บัฟแดงมาเหรอ มันก็โกงหน่อยๆ เอ้า เพื่อนหาไม่เจอ
มึน
อืม
อุ้ยอุ้ยอุ้ย กลับมา
โอ้โห ข้างล่างแล้ว นี่ตกลงคนเล่นเลนกลางไม่ได้อยู่เลนตัวเองเลยนะ เอาจริงๆ เรียบร้อย
เรียบร้อ
เรียบร้อย
ยหิวหิว นี่ไง
อืม
ความหิวเป็นเหตุสังเกตได้
โอ้ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ไอ้
โอ้โห เออเพจเราเรียกได้ยังไง
มันบัฟแดงอยู่ไง ไอ้นี่อ่ะ
โอ้
มันบัฟแดงเมื่อกี้ที่พี่พี่แพ้ก็บัฟแดง
เรียบร้อย
อย่าให้มันรอดชีวิต ไม่ถึง
นี่เต็มหน้า อืมถ้ามันติดพิษพี่อีกสักทีนะ
ตายแล้ว
เออเรียบร้อย อือ
โอ้ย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 
นี่นะ
โอ้ยคิวเลนมาช้า ไม่กล้าเข้าด้วย ติดพิษกันอยู่เลยเมื่อกี้
ไปแล้ว
นั่นเพื่อนไปแล้ว เพื่อนดักหลังแล้วเนี่ย โอ้เลือดน้อยอ่ะคิว ไอเนี่ยกิลเดอร์ อุ้ยมันดูดดีนั่นอ่ะ
ก็ผมเองนะพี่กิลเดอร์เนี่ยแหละ
โอ้
อือตัวแตก
เทลเทลมันยิงเลือดตัวเลือดเยอะอะเมื่อกี้มันไปไปยิงช้างอ่ะ
น่าจะไม่ได้น่าจะไม่ได้กดเลือกตีตัวไอ้นี่เนี่ยนะพี่ เอ้ย อ้าวหิวหิว หิวอีกหนึ่ง
อันแน่อันแน่อันแน่ เลนกลางแทบไม่ต้องคุมอะ
มันมามั่วกันอยู่เลนล่างเนี่ย ฝั่งนู้นเหมือนกันนะ อ่ะเรียบร้อย
ทีเดียวอะ
ไม่ดูเฉย
ไม่ตาย
มาเรียกมาเนี่ย
อือ
อุ้ยมันจะเอาทิว ป้อมแตกแล้วเข้าเร็ว
ตึง
อุ้ย
อืมอันติไม่ทันว่ะ เลือดมันแบบ นั่นมันไม่ยิงตัวหลังอีกแล้ว
เออ เฮ้ยเก็บเอ้อ
โอ นิดเดียว
เก็บหมด
เก็บหมดเก็บหมด เก็บหมด สิบคิวแล้วอ่ะ เออเทลเทลสิบสิบคิวแล้ว โหดแล้วโหดแล้ว
ตัวแบกตัวแบก
เออ carry carry ไม่เกิดก็ไม่รู้แล้วแหละ
ไม่เราเนี่ยตัวแบกมันแหละ <laughs>
วิ่งทุกเลนอ่ะ อย่าไปสน <laughs> มีเจ็บ กูบอกเลยเข้ามาถึงมีเจ็บอะ
เอ้ามันไปดันดันไปทางนู้นอีก
เออย้อนย้อนจะเอาล่างเราอะ
อุ้ย หลายตัวจัด นี่นี่ ข้างล่างมันเอากันอีกแล้วพี่ <laughs> ข้างล่างมันเออข้างล่างมีสองตัวแล้วได้อยู่ เฮ้ย
รอดไปมันหนีกลับบ้านหมดสองตัวเอาป้อมได้ปะวะไอ้เหี้ยป้อมเพิ่มเลือดเร็วจังวะ
นี่นี่ กระโดดมาดีกระโดดมาดี
ดูดมันดีครับ
อือโดดมาดู <laughs> มันไม่โดด นี่นี่
<laughs> อย่างปั่นเลย
อืม พี่มันไม่โดดมันไม่โดด
เอ้ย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 
นี่นี่ อุ้ย ยังไงไอ้หนู
มันยังหนีอยู่ว่ะ
ไอ้หนู
นี่เทลมาแล้วเนี่ย
โอ้โหตายแห้งแน่ๆอือ อือมันหิวพี่มันหิวผม โอ้ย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 
ตาย
เรียบร้อย อ๋ออ๋ออ๋อ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเยอะเยอะเยอะ เอาคิดเลนไม่เข้าอ่ะ มันยืนดูอะไร มันไม่ได้คิวเลนดิไอตัวนี้อะไรอ่ะ
เฟลาติโน
เออ เดี๋ยวเลือดน้อยก็ไม่ยอมกลับเนาะนางเลงอ่ะไปยืนเฝ้าอะไรอ่ะ
เข้าดีเนี่ยเข้าได้เนี่ยคิว
ถ้าไม่เข้าก็กลับจริงๆ
ดีเฟลาติโน
อุ้ยอุ้ยยิงฟรี อุ้ยโดนดูดขนาดนั้นตายหมู่อ่ะ โอ้ยมัน
โอ้ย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 
จังหวะมันมัน
โอ้ยมันเออ
<laughs> โอ้ป้อมบนพังเลยวะ
อืม อืม ลำลำ เอ้า คิวเขาก็ไม่ดันให้สุดด้วยนะ
เอา dark เลยปะ
ได้ครับ
เฮ้ย ป่ามันหายหมดเลยวะ
ป่าเรายังไม่เดินมาเลย น่าจะไม่รอด มาช่วยดีเอ้าไม่ต้องแล้วแหละโอ้โหเพียบ พี่บอยเพียบเลย ใครทำพี่กู อืมเกือบตุย
เฮ้อย้อนย้อนย้อนยิงแบบเฉียวเว้ย คิวมา มาเร็วคิว เฮ้ยไม่ช่วยเหรอ
กลางเพียบเลยพี่ อุ้ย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  จับสวยจับสวย จับสวย
พี่ไปอยู่นะบอกเลยจับสวยก็ระวังสวยนะเว้ยบอกไว้ก่อน
จับสวยจับสวยจับสวยพี่จับโคตรสวยโอ้ตายแน่เลยกู
มันไม่มีใครมาช่วยกูเลยอ่ะ
เออ มันไล่ผมมาแล้ว
เราไม่ต้องพามาตรงนี้เว้ยเฮ้ย
อุ้ยอย่า
เอาเลือดเพิ่มเวน
ไม่ไหวแล้ว
ไปก่อน
อีฟลาติโน่เร็ว
เออ
เออเอาเอาอีก หิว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 ไหมล่ะ อืม อุ้ย อย่า สักทีก่อน
ไป แตกเลยอะ แตกเลยอะ
นี่นี่
แตกเลยอะ <laughs>
ชนะเสย
แตกนะครับ